โครงการศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix it Center ร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน ดำเนินโครงการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้มอบหมายให้ว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดฉะเชิงเทราให้ดำเนินโครงการศูนย์อาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ปั๊มน้ำมันปตท มหาสิริโภคา ตำบลนครเนืองเขต อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีคณะครูและนักเรียนนักศึกษาสาขาวิชาช่างยนต์ที่ปฏิบัติงานประจำศูนย์ ให้บริการตรวจสภาพรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถที่ใช้ในการเกษตร และบริการด้านอื่นๆแก่ประชาชน รวมทั้งบริการเครื่องดื่ม ผ้าเย็น ฟรีแก่ผู้เดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาได้นำความรู้ในวิชาชีพไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม และเพื่อสร้างความชำนาญในทักษะฝีมือ รวมถึงการสั่งสมประสบการณ์ตรงของนักเรียนนักศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราขอเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ร่วมใช้บริการ ศูนย์อาชีวอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์ตั้งอยู่ที่ ณ ปั๊มปตท มหาสิริโภคา ตำบลนครเนืองเขต อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา คณะครู และนักเรียนนักศึกษา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมใช้บริการ และขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณค่ะ